สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการชีวาสยามนะครับวันนี้ผมมาเปิดรายการอยู่ภายในอาคารในมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอยู่ในบริเวณคณะวนศาสตร์ผมมาที่นี่เพราะที่นี่มีพิพิธภัณฑ์นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ต้องยอมรับว่าเล็กครับเล็กทั้งตัว ขนาดของสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เล็กทั้งตัวอาคารไม่ได้ใหญ่โตนักแต่เชื่อว่าเรื่องราวที่อยู่ในนี้ไม่เล็กตามชื่อครับนี่คือพิพิธภัณฑ์มด ป้ายอยู่ตรงนี้ครับ ตามมาครับเรามาเรียนรู้เรื่องของมดกันในวันนี้ครับเดินมาดีนะครับระวังมดขึ้นครับ
ตลอดสัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวของมดที่เล็กแต่ไม่เล็ก การบอกเล่าความสุขของข้าราชการที่ได้สนองงานใต้เบื้องพระยุคลบาท และสุดท้ายกับบรรยากาศที่เป็นกันเองกับงานดนตรีในอุทยาน สำหรับตอนนี้ไปดูการปรับปรุงพื้นที่จนกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ในช่วงตามรอยพ่อ
ผมชื่อวิรัต กัญจนพรหม ครับอยู่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านน้ำควาย หมู่ที่ 12 ตำบลนาท่ามเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตรัง เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่พัฒนาได้เป็นศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน หนึ่งเดียวของจังหวัด นะครับที่กระทรวงเกษตรกร รับรอง คือเจตนาอยากจะทำสักเรื่องหนึ่ง นะเกี่ยวกับ ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน นะครับศูนย์นี้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า ผมเองนั้นเป็นครูสอนเกษตร แล้วโชคดีได้มาแต่งงานกับแม่บ้าน ซึ่งจบรามคำแหง แต่เราก็ไม่คิด ให้แม่บ้านทำราชการหรือทำอะไร เราอยากจะทำให้ชาวบ้านก็เห็นว่าเกษตรกรนั้นเราเป็นอาชีพที่ไม่ต่ำต้อย ไม่ใช่อาชีพที่ดูแล้วไร้คุณค่า นะครับก็คิดว่าทำยังไงได้จะช่วยตรงนี้ได้ก็เลยสร้างคิดว่าจะสร้างทายาทให้ได้ นะครับก็เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ขึ้นมา จากที่เราทำขึ้นมาตรงนี้เราก็คาดหวังว่า ลูกของผม3 คน ซึ่งเล่าเรียนมาทางสายเกษตรเกือบหมดเลยทั้ง3 คน แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นต้นแบบของเกษตรกรอื่นๆได้ นะจึงได้เกิดขึ้นมาตรงนี้ พอเริ่มทำทีแรกเราไม่คิดเลยว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงนี่คืออะไร พอเราทำมาก่อนเตรียมก่อนเนิด เราคิดอย่างเดียวว่าในหลวงนั้นคิดได้อย่างไร นะครับที่มาแนะ กับประชาชนของพระองค์ท่าน นะครับประกอบกับชุมชนโชคดีมากๆที่เรียนทางสายเกษตร นะผมจบจากมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ แล้วก็อยากจะทำสักเรื่องหนึ่งที่พระองค์ท่าน ได้ทำอยู่ในภาคเหนือ ดูแลชาวเขาซึ่งก็ลำบากกว่าคนปากใต้เยอะ แต่คนปากใต้เราก็ดูในภาพลักษณ์ว่าเราพร้อมมากๆทางด้านพื้นที่ ภูมิอากาศสภาพสิ่งแวดล้อมอาหารการกิน แต่จริงๆแล้ว การเป็นอยู่โดยภาพรวมไม่ได้แตกต่างกันเลย นะครับจากสะดวกสบายตรงนี้ครับก็เลยคนปากใต้เราก็กลายเป็นว่า ยังหา รูปแบบที่คนเข้าใจก็ได้ยากมาก นะครับผมเลยทำตรงนี้ขึ้นมา ได้ใช้เนื้อที่ ประมาณ5 ไร่ นะครับทำทุกเรื่องในพื้นที่5 ไร่นั้น คือคิดอย่างเดียวว่าณวันหนึ่งเราต้องอยู่ให้ได้ โดยที่ลดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุด พอเศรษฐกิจพอเพียงเริ่ม เข้ามามีบทบาทมากขึ้น นะครับ เราก็ได้ทำควบคู่กันไปเลย นะพอได้ลูกขึ้นมาตอนนั้นคิดมาก จะทำอย่างไรไอ้ลูกเราพออยู่พอกิน พอผมรับราชการคนเดียว เงินเดือนก็ไม่ได้มากนักสมัยก่อน ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ต้องทำให้ได้ก็เลยยึดตรงนี้มา ว่าเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขาย เรื่องรายได้เราต้องยกออกไปจากนอกระบบเราเสีย แยกออกมาจากระบบการกินการเป็นอยู่ สิ่งไหนที่เราผลิตได้เราผลิต สิ่งไหนที่จำเป็นเราก็ซื้อ ที่แรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นต้นแบบเป็นรูปแบบของใครเลย คิดอย่างเดียวว่าชีวิตของครอบครัวต้องอยู่ให้ได้ นะครับและครอบครัวต้องอยู่อย่างสบายด้วย ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมานะครับแรกๆก็ไม่คิดอะไรมาก เราส่งเสริมชาวบ้านผมเป็นครูส่งเสริมชาวบ้านอยู่ ได้รับคำตอบตอกย้ำจากลูกและคนในครอบครัวพ่อ ขณะที่เราส่งเสริมชาวบ้านแล้วทำไมเราไม่ทำที่บ้านเราด้วย เนี่ยแนวคิดตรงนี้ก็เลยทำขึ้นมา อะไรบ้างที่คนปากใต้เราควรจะทำ อะไรบ้างที่ชาวสวนยางพาราควรจะ ได้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ก็เลยขอนำทำขึ้นมาผมใช้สวนยางพารา5 ไร่นั่นแหละ นะครับทั้งปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทั้งอาชีพประมงครบอยู่ในตรงนั้นปัจจุบันนี้เราก็มีทั้งบ่อปลามีทั้งเลี้ยงสัตว์มีทั้งรักษาพวกสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งพลังงานเราก็นำมาใช้หมดเลย ถามว่าทำอะไรบ้างที่นี่ ตัวแรกก่อนเพื่อนเลยที่มาที่นี่เราจะพูดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าใจว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงนี้มันเป็นปรัชญา มันเป็นแนวคิด มันก็เป็นกระบวนการคิด เศรษฐกิจพอเพียงมันทำได้ทุกชนทุกชั้นทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาทุกอาชีพและทุกหมู่ชน แต่คนก็มองว่าเศรษฐกิจพอเพียงอย่าอิงกับเกษตรอย่างเดียวมันไม่ใช่ มันทำได้ทุกอาชีพเลย มันอยู่ที่เราจะทำอะไร นะครับส่วนภาคผมที่ภาคเกษตรก็นำมาใช้เสีย จะทำอย่างไรทีนี้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็เริ่มเลยครับทีนี้ครับณวันหนึ่งทำอย่างไรได้วันนี้อย่าจ่ายเลย นะครับใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่ นะครับณวันนี้นะครับถ้ามาที่ศูนย์หนำควายที่นี่ หนึ่งอย่าถามว่าสิ่งที่ผลิตนี้ไปขายที่ไหน สองอย่าบอกว่าไม่มีที่ ตัวที่สามบอกว่าไม่มีเวลาไม่ได้ นะครับยิ่งไม่มีแรงงานยิ่งไม่ต้องพูดถึงคุณมีพร้อมส่วนมากชาวบ้านเราโดยเฉพาะเกษตรกรเพียงแต่บริหารจัดการตรงนี้ไม่ได้ นะครับก็เลยเกิดขึ้นมาตรงนี้ครับเริ่มตั้งแต่ใช้เรื่องจุลินทรีย์เลยทีนี้ ผมก็ทำมาเป็นจุลินทรีย์ขยาย เลี้ยงปลาไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์เหล่านี้ไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เอาตรงนี้ไปทำปุ๋ยยาฆ่าแมลงไล่สัตว์ฆ่าพวกนี้ต่างๆหรือสุดท้ายเรามาทำเป็นน้ำยาซักล้างอเนกประสงค์ เพื่อประหยัดต้นทุนในครอบครัวน้ำยาซักผ้าเราก็ไม่ซื้อน้ำยาล้างจานล้างน้ำเราไม่ซื้อเลยเราใช้พวกส้มต่างๆมาทำ นะครับเมื่อตรงนี้เรียบร้อยทีนี้ก็ดูต่อซุมต่อว่าเอาละทีนี้เราจะทำอาหารการกินอย่างไรผมก็เตรียมอาหารการกินไว้ตั้งแต่1วัน3วัน5วัน7วัน1เดือน1ปี1วันก็คือที่เรามีอยู่ข้างๆบ้าน เราใช้ผักพวกเราเน้นผักพื้นเมือง เน้นพวกผักเหมียงผักกูดพวกตำลึงผักหวานพวกนี้มาปลูก นั่นเป็นอาหาร1วัน นะครับในอาหาร3วันล่ะเราก็เพาะถั่วงอก กิน7วันล่ะเราเพาะเห็ดฟาง ในตะกร้าบ้างในตะไลปาล์มบ้าง แล้ว1เดือนล่ะหลังจากนั้นก็เพาะเห็ดหู พวกเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเห็ดแครงพวกนี้นั่นไว้กินทีครึ่งปี พอเราเตรียมอาหารตรงนี้เสร็จแล้วแล้วทางด้านพืชผัก เราก็เน้นพืชผักพื้นบ้าน นะครับ ร้อนมาปักใต้เราจะไปปลูกผักคะน้าผักบุ้งได้แต่ถ้าผักกวางตุ้งอย่างนี้เรายุ่งนะเพราะผลเราเยอะ ผักไม่เจริญเติบโตเราก็เน้นมาผักพื้นบ้านเสีย นะเพราะผักพื้นบ้านซึ่งชาวบ้านก็ชอบกินอยู่แล้ว นะพอเน้นเรื่องผักเสร็จทีนี้ต่อไปแล้วอาหารทางด้านพืชล่ะ เพิ่มเติมจากนี้มีอะไรบ้างนะเราก็ผลิตอะไรเล็กน้อยไปพอมาด้านปลาด้านเนื้อบ้างทีนี้ ก็มาจับเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก เน้นปลาที่เลี้ยงง่ายที่สุดก็คือปลาดุก คำตอบคำถามมากมายว่าเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกนั้นมันจะเลี้ยงได้หรือ บ่อลึกเพียงแค่1 เมตรเลี้ยงได้อย่างไร และเลี้ยงไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันจะเลี้ยงได้หรือ นะครับที่สำคัญที่สุดพลาสติกมาขังน้ำแล้วปลาดุกมันไม่ทิ่มตำพลาสติกฉีกขาดหรือนั่นคือคำถามมากมายที่ก่อกำเนิดเกิดมาโดยหลายๆคนมาคิดตรงนี้ก็ท้อไม่อยากจะทำลองเลยทำให้ดูว่าจริงๆที่เราคิดนั้นไม่ใช่สักเรื่องหนึ่ง นะครับ เราเลี้ยงปลาไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำเลี้ยงปลาดุกตอนนี้พัฒนาไปเลี้ยงปลาหมอบ้างปลาทับทิมบ้างปลาตะพงตะเพียนแม้แต่ปลากดเหลืองเราเลี้ยง เสริมต่อตามด้วยกบอีก นะครับกบเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆนะไอ้ก็อยู่สบาย เพราะคำถามเรื่องกบนี่หลายคนทำไมต้องไม่เลี้ยงอย่างนั้นทำไมใช้สารเคมีอยู่ไม่ได้น้ำเหม็นอย่างเนี้ย เราบอกว่าจริงๆแล้วกบมันไม่ใช่เดือดร้อนขนาดนั้น เราต้องหาพบว่า ตาของกบเห็นชัดไหม กบกินอะไรเป็นอาหาร กบมันชอบกัดกันจริงหรือไม่กบมันร้องทำไม มันลงน้ำทำไมตรงนี้คือจุดมันจากแนวคิดนี้เราใช้หลักวิชาการมาพัฒนาก็เลี้ยงกบแบบผสมผสานแบบธรรมชาติ ทำให้เขาอยู่แบบสบายๆนะพอทางด้านนี้เสร็จแล้วทีนี้เศษอาหารเหลือเราไปไหนต่อ นะก็เอาพวกเหล่านี้ครับไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โดยใช้ เศษวัสดุพื้นบ้าน ที่เรามองข้ามเช่นพวกกล้วยป่า พวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้ มาเป็นอาหารเสริมให้เขากิน เลี้ยงวัว ถึงคนปากใต้หญ้าเราเยอะมาก ทิ้งเปล่า แต่ไม่รู้คุณค่า1 ปีวัวทำคุณค่าได้เป็นพันได้เป็นหมื่นแต่ละปี ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งเราก็ตัดมาให้วัวกินเถอะ แพะ ใครจะรู้ว่าแพะกิโลตั้ง200 กว่าบาท ทั้งขนทั้งตัวขึ้นตาชั่งทั้งเป็นๆเลย200 กว่าบาทชาวบ้านก็ยังมองไม่เห็นเพราะชาวบ้านติดอย่างเดียวว่าเลี้ยงแพะมันยุ่งมันกินทุกเรื่อง เลี้ยงยาก จริงๆไม่ได้ยากเลย นะครับแพะเป็นสัตว์ที่ชอบกินใบไม้มากกว่าใบหญ้าแต่มีปัญหาต้องนอนที่สูง ถ้าเลี้ยงปล่อยพื้นท้องอืด ตาย นะครับเราก็เลี้ยงมานะครับหมูเราก็เลี้ยง เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คนปากใต้บ้านเราในสวนยางควรจะทำเสริมที่นี่จะนำร่องทำให้หมดเลย มาดูที่นี่ไม่ยาก ทำได้เลย นะครับเศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องใส่อะไรหรอก ใส่ใจ ใจมาใจรักใจตั้งได้เลย พกอะไรโอ้ยไม่ต้องพกหรอกหลวงพ่อต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรทุกไม่หนักคอหรอกพกกำลังใจตัวเองเยอะๆว่าที่เราทำของเรา เราทำเพื่อครอบครัวเราเราเหนื่อยของเราเราพลาดของเรา เนี่ยตรงเนี้ยเพราะนั้นการทำเกษตรมันจุดเหนือที่ด้อยมากกว่าที่พัฒนาไม่ไปก็คือมันต้องอดทนมันต้องรอ แต่ เกษตรกรหนึ่งคน สามารถดูแลคนหลายคนได้นะ มันไม่เหมือนอาชีพอื่นๆเลย นะครับเรียก็เลยทำตรงนี้มาแล้วก็ทำยืนหยัดตรงนี้มาและผมยังยึดมั่นถือมั่นว่า ครอบครัวใดก็แล้วแต่คนใดก็แล้วแต่ถ้าดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามในหลวงครอบครัวนั้นจะประสบความสำเร็จมากๆจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขจริงๆนะครับผมได้สัมผัสของผม ลูกๆประสบความสำเร็จหมดทุกคน แม่บ้านไม่รับราชการ เขามีอาชีพและมีหน้ามีตา ที่สำคัญอื่นใดก็คือเราได้ช่วยเหลือประชาชน บนลึกๆได้ช่วยเหลือพระองค์ท่าน